เราก็มีภารกิจนะครับมาเล่นซ่อนแอบทั้งหมด หกสิบ ไร่กันนะครับทุกคนครับเพราะว่าในวันนี้นะครับการเล่นซ่อนแอบของเราเนี่ยมันจะยากเพราะว่าเราจะมีตัว hunter นะครับซึ่งเป็นผมเนี่ยคอยไล่ล่าทุกคนนะครับถ้าใครนะครับผมสามารถหนี hunter ได้นะครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งแสนบาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง jasmio channel นะครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มีภารกิจนะครับมาเล่นซ่อนแอบทั้งหมด หกสิบ ไร่กันนะครับทุกคนครับเพราะว่าในวันนี้นะครับการเล่นซ่อนแอบของเราเนี่ยมันจะยากเพราะว่าเราจะมีตัว hunter นะครับซึ่งเป็นผมเนี่ยคอยไล่ล่าทุกคนนะครับถ้าใครนะครับผมสามารถหนี hunter ได้นะครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งแสนบาท เราไปแบ่งกันเองนะจะมีเวลาให้ตัวหลบหนีนะครับภายในระยะเวลาสองนาทีเท่านั้นทุกตัวต้องหนีให้ได้แล้วหาที่ซ่อนถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel ให้ถึงสองล้าน subscriber ด้วยนะครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปของเรากันเลยไป โอเคครับผมมีเวลาพวกคุณสองนาทีเท่านั้นในการแอบนะผมถ้าผมจับได้เมื่อไหร่พวกคุณจะโดนทำโทษทันทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะครับผมจะจับเวลาตั้งแต่ผมหันหน้าไปนะครับผมไป
ไปค่ะ
ไป
ไม่บังมาที่นี่
คิดว่าจะรอดเหรอ ไม่รอดหรอกเอาจริงๆโอ้โหเดี๋ยวผมใช้โดรนบินหาก็ได้จะวิ่งให้เหนื่อยทำไม
เฮ้ยแต่มันหกสิบไร่เลยนะ
เราจะไปหาจริงๆนะทุกคนผมดูในสายตาพี่นัทเอานะครับว่าเขาวิ่งไปทางไหน
ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกัน
ทุกคนคะเจียมาหลบในห้องนะคะไม่รู้ว่ามอสมันจะจับได้ไหม ที่โคตรเหนื่อย
โอเคครับผมพร้อมแล้วเราจะเริ่มหาเลยไป มันอยู่แถวนี้แหละไปไหนได้ไม่ไกลหรอกยิ่งพี่เจียเนี่ย ชิวๆเลย
เจียคิดว่ามอสมันหาเจียไม่เจอแน่นอนเพราะว่าที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถ
อันดับแรกนะพวกเขาคิดว่าผมโง่ไงในลงในรถเนี่ยคิดว่าผมไม่หาหรอกแต่เออแต่ความจริงมันอยู่ในรถกันนี่แหละคิดว่าแบบหลบได้ไง อ่าไม่มีอ่านี่นี่นี่ อ่าอันดับแรกพอละรถไม่มี
มันมาแล้วมันมาแล้ว
จะเสียเวลาเล่นเล่นกับเขาปั้น
อ่าฮะไม่มีอ่าเปิดแอร์ซะด้วยในเนี้ย
อืม
นี่เปิดแอร์ให้หมาหรือให้คนครับเนี่ย ไม่มี ไม่ทุบแม่งเลยอะทุบแม่งเลยอะไม่มีไม่มี ปะ
โอ้ยเหี้ยไอ้มอสมันไม่เห็นเจีย ทุก
อุ้ยยุบเลยอ่ะยุบเลยอ่ะ
มันเริ่มยากแล้วว่ะ เริ่มยากแล้วว่ะ
สิบนาทีนะอย่าลืมนะ รีบหารีบหา
ผมจะเก็บไล่เก็บจากบ้านก่อนนะทุกคนผมจะเริ่มไล่เก็บจากในบ้านก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มไล่หาเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคนสิ้นคิดเขาจะแอบกันนะครับผม โอ้โห อ่าไม่มี
ทำเวลาทำเวลาผ่านไปห้านาทีแล้ว
มันโง่มากที่มันไม่เห็นเราโคตรโง่คือแบบมึงเดินผ่านกูไปแท้ๆมึงไม่เห็นกูอีเหี้ยมึงโง่ชิบหาย
เออ อ่ะผมจะไล่หา
เฮ้ยพี่ก้าวไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ ไม่มี ไม่มี มันหายไปกันไหนวะพี่หมวยเขาวิ่งมาทางไหนล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุย ชิวๆครับพื้นที่เนี้ยถ้าบ้านสีหลังเนี้ยไม่มีและทางนั้นอ่ะจะมีเพราะว่าทางนั้นเขาคิดว่าการที่เขาไปหลบใน
อ่า
fishing coop มันจะหาง่ายไง เราจะเริ่มหากันก่อนนะครับ เอาความจริงนะไม่รอดหรอกถ้าจะซ่อนตรงเนี้ยให้เวลาหนีอีกห้านาทีอะ จ้าเอ
ตื่นเต้นจัด
จ้าเอ นี่คือ fishing coop อันน่ะไม่มีไม่มีผมว่าตรงนี้ไม่มีละ เดี๋ยวมันไปทางอื่นละ ว้า อ้า พี่ไม้ อ้า
เขาเจออีกคนหนึ่งแล้วอะทุกคน
อ้า อ้าออกมา อ้าวผมบอกแล้วให้เวลาหนีตอนที่ผมเดินออกคนแรกตลอดเลยนะเราอะ ธรรมดาครับคือเหลือเวลาอีกเท่าไหร่
ยี่สิบนาที
โอ้ผมนั่งเกาไข่รอได้ไหมล่ะ อย่าบอกใครนะอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราก็ยังหลบอยู่ในเสื้ออยู่นะคะทุกคน
พ่อครับพ่อเห็นเจียไหมครับ เจียมันไปไหนครับพ่อเอาเจียไม่ได้มาแถวนี้เหรอครับพ่อ อ๋อ
อันนี้เปิร์กถามพ่อ
เพิ่งเพิ่งหลับพ่อ อ้า เดี๋ยวผมไล่เก็บตรงนี้ก่อนผมมีเวลาให้หนีนะครับจะหนีไม่หนี
น่ากลัวชิบหายเลย เนี่ย
เราต้องไปดูตรงกอหญ้าพุ่มหญ้า เหมือนแบบว่าเขาเนี่ยจะวิ่งหายกันนานมากเลยนะหรือว่าเขาจะอยู่ในกอหญ้านี่วะ
โอ้กล้องมือตุด
ลองค้นหาดีกว่า
เฮ้ย อ๋อนกอ๋อนก อันนาอันนาอันนาไม่มีหลบเก่งนะหลบเก่งนะ หลบเก่งนะ จ้าจ้า โอเคครับ ตรงนี้เราเคลียร์ละ ตรงนู้นอ่ะพวกผู้หญิงเขาไม่กล้าไปหรอกเพราะว่ามันจะมีงูมีอะไรเงี้ยเขากลัวกัน
อ่า
หรือว่าเขาจะหลบอยู่ในน้ำนี้วะ
ลองลองมุดไปดูไหม
เออเพราะว่าข้างล่างเนี่ยผมปักทองไว้นะทุกคนใครที่มาตกปลาที่นี่ก็ระวังหน่อยนะบางทีอาจจะตกไม่เจอปลาแต่มันจะไปเกี่ยวทองผมขึ้นมาดิ
ตอนนี้คือข้างในนี้อากาศอบอ้าวมากแม้ว่าจะเปิดแอร์นะคะก็คืออากาศอบอ้าวมากเจียไม่กล้าเรียกข้าวปั้นมาเพราะว่าเรียกข้าวปั้นมาปุ๊บพี่ปั้นมันจะอยู่กับเจียแล้วถ้าสมมติว่ามอสเข้ามานะแม่งไม่ทันแน่ๆเลย
เริ่มจะช้าเข้าไปทุกทีละ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เวลาเริ่มเหลือน้อยลงทุกวันทุกทุกทีทุกทีเลยนะ
ดีแล้วเปล่า
อ่า
ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนกันนะทุกคน
นี่หรือเปล่า จริงจังสารนังคาฉามิไม่มีวะ ไม่หาเนื้อแหละ
One hour later.
บ้าไม่ได้โกงมันเป็น perk
คนคะตอนนี้นะคะเจียเหมือนได้ยินเสียงไม้บอกว่า hunter โกงนะคะเพราะว่าไม้บอกว่า hunter สามหนึ่งนะคะทุกคน
ไล่ไป ไอ้เหี้ยโดนแม่งกวนส้นตีนอ่ะเขาจะจับเราได้ไหมวะทุกคนไปย้ายที่กันดีกว่า
hunter มันน่าจะมาใกล้ๆตัวเจียแถวๆนี้นะคะ หน้าห้องหรือว่าหลังห้องเนี่ยค่ะ เจียขออนุญาตปิดไฟก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว hunter จับเจียได้ค่ะ
พี่เจียมันใส่เสื้อแบบเห็นง่ายมากเลยนะเว้ย สีดำเนี่ยคารานังสักอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม โอ้สภาพนี้พี่เจียไม่อยู่หรอกมันกลัว นั่นไงเจีย ออกมาเลย ตัวเขาจับตัวได้แล้วออกมาเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมอด
จับได้ก็คือต้องออกมาแล้วเห็นแล้วก็คือจบเห็นแล้วเนี่ย
ทุกคนคือตอนนี้หลังแข็งมากแล้วก็รู้สึกว่าปวดหลังมากๆเลยนะคะตอนนี้
ทุกคนก็อยู่นู่นกัน
นั่นไงพี่ตายน่ะนั่นไงนั่นไงจับได้แล้วจับได้แล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะฮะแต่ออกมาข้างนอกเราตรงนั้นร้อนมากอะโดนก็เห็นเราแล้วด้วยนะ
เหลือเวลาอีกเก้านาทีนะเก้านาทีเองนะรีบหน่อยรีบหน่อย
ไปไหนไม่ไกลหรอก เฮ้ย เนี่ยเปิร์กขี้หมา
เปิดกับดักเปิดกับดักเหลือเวลาอีกแปดนาทีครึ่งครับ แปดนาทีนะแปดนาทีนะ
ผมบอกให้ในบ้านไม่มีใครเลย พี่เจียใครเข้ามาหลบตรงนี้ไหม
เอาแล้วไง
เฮ้ยมันจะหายเหรอวะถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้
ตอนนี้นะคะทุกคนหน้าห้องของเจียนะคะ มันไม่มีใครเข้ามาค่ะเจียอยู่ตรงห้องเหลืองนี้นะคะทุกคน
นี่ผมไม่พ้นหรอก เจียอยู่นี่ใช่ไหม บ้า
สามนาทีสุดท้าย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมอส
เจียขอดูกล้องนิดนึงนะคะว่ามอสมันอยู่ไหนนะคะ ตอนนี้ปวดขามากทุกคนดูที่เจียอยู่สิ มันเป็นอย่างเงี้ย
หนึ่งนาทีครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดผมว่าใช่เจียแน่เลยวะเฮ้ยแล้วมันจะหายไปไหนอ่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งนะหนึ่งนาทียี่สิบแล้ว เฮ้ยไม่น่าใช่เขามีเบ็ดด้วย
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งทุกคนอยู่ตรงนู้น
เอาแล้วไง
เอ้ยหายไปไหนอ่ะ
สามสิบวิสุดท้าย
หายไปไหนวะจะหายเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะบ้าไปแล้วผมจะแพ้แล้วเนี่ย
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ เอาแล้วไงหาไม่เจอเจอแค่คนเดียว
แพ้ละ
ชนะเฉยเลยอ่ะมีบริการรับถึงที่ด้วย
เฮ้ย เอ้า
อยู่ตรงไหน
ได้ไงวะ
อยู่ตรงไหน เอ้าแล้วไม่หาไม่เจอเมื่อกี้
โอเคครับผลสรุปนะครับผมแพ้นะครับทุกคน สองคนก็ได้รับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท ส่วนคนที่แพ้ก็ต้องโดนทำโทษตามนั้นสุดท้ายแล้วคนที่แพ้ต้องโดนทำโทษใช่ไหมครับ
เอ้าฮันเตอร์หาไม่เจอไม่หมดนี่ Come on
คู่
Welcome
คู่เลยเนี่ย
โคตรสนุกอะเกมเนี้ยสนุกสัตว์เลยอะ
ว้าว้า
ทุกคนคะผลสุดท้ายนะคะฮันเตอร์นะคะทุกคนก็คือเป็นผู้แพ้นะคะทุกคนผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะทุกคนบทลงโทษของเรานะคะก็จะโดนโดนโดน
ทำได้ทำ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 
เน้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวลงกากอันนี้นะฮะไอ้กากขนมปัง
นี่คือบทลงโทษ soft ๆของเรานะคะทุกคนถ้าจะไม่ให้ soft กว่านี้ก็คือจะเอากรงนี้นะคะไปโยนลงบ่อปลาค่ะทุกคนแล้วก็ให้หาทางออกนะคะ
แป้งแดกเลยไหม
ประสิทธิโชคประสิทธิโชค เฮ้ยหิมะหิมะตกหิมะตก หิมะตกแล้ว
โอ้โหเล่นกันเองเล่นกันเอง
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้านคน subscriber กันด้วยนะครับทุกคนครับนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงเจอเธอมัน